สวัสดีครับ อยู่กับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับการเล่นพิณนะครับ การไล่ลูกน้อยแบบที่หนึ่งนะครับผมก็ในการแนะนำการเล่นในลายนี้นะครับ ผมก็จะพาเล่นจากช้าๆนะครับ แล้วก็ฝึกเข้ากับจังหวะไปด้วยนะครับ สเต็ปในการฝึกนะครับให้เราจำโน้ตให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็จำนิ้วให้ได้ก่อนนะครับ อาจจะฟังตัวอย่างการเล่นที่ผมเล่นหลายๆรอบก่อนนะครับ ฟังให้ คุ้นเคยทำนองก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยดูโน้ต แล้วก็ค่อยแกะตามไปทีละท่อนนะครับ ท่อนนี้ได้นะครับ สมมุติว่าวรรคที่หนึ่งได้แล้วนะครับ ค่อยไปวรรคที่สองนะครับ จะไม่ข้ามไปข้ามมานะครับผม โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปรับชมคลิปแนะนำการเล่นได้เลยครับผม อ่ะเดี๋ยวเราทวนมานะครับ ทวนมาตั้งแต่วรรคที่หนึ่งนะครับ วรรคที่สาม วรรคที่สี่นะครับ จนถึงวรรคที่ห้านะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป อ่าขออีกรอบหนึ่งนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป สอง สาม สี่ สอง สาม ไป อ่าโอเคนะครับผม สองรอบแล้วนะครับ หลายคนน่าจะคล่องแล้วนะครับ ช้าๆก่อนนะฮะ ถ้าเราอ่ะเล่นช้าได้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะเล่นเร็วได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับผมอ่ะ นิ้วเราจะจบอยู่ในฟอร์มนี้อยู่นะครับ ที่เราเล่นก่อนหน้านะครับ ลาเลทีเลลาเลทีเลลา นิ้วชี้นะครับ จะจบอยู่ที่ตัวลานะครับ ท่อนต่อไป ทีก็นิ้วกลางนะครับ ทีซอนนะครับ จะมีการเอื้อมแล้วนะครับ ทีซอนนะครับ ทีดีดขึ้นนะครับ ซอนดีดลง โดยใช้นิ้วชี้นะครับ ทีใช้นิ้วกลางนะครับ ดีดขึ้น ซอนใช้นิ้วชี้นะครับผม นะครับ ฝึกสเต็ปนี้ก่อนนะครับ ทีซอนนะครับ สเต็ปเลื่อนมา ทีซอนนะครับ ทีซอนนะครับ อ่าแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ขึ้นลงนะครับ อ่าถ้าคนไหนข้อมือยังแข็งอยู่นะครับแนะนำให้ถอดโน้ตออกนะครับให้มันเหลือแค่สายเปล่านะครับก็จะเป็น ขึ้นลงนะครับขึ้นลงแบบนี้นะครับขึ้นลงแบบนี้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยเพิ่มสเต็ปเข้าไปที่ซอนแบบนี้นะครับ และทีนี้ก็อ่ามาดู ช่องนี้นะครับช่องนี้ อ่ะมาดูช่องนี้นะครับ พอเราที่ซอนเสร็จนะครับที่ซอนต่อไป ที่ซอนลานะครับตรงนี้ก็ดีดลงขึ้นลงนะครับ พอเล่นต่อกันที่ซอนที่ซอนลานะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค วิธีการฝึกโน้ตแบบนี้นะครับเราจะเห็นว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สามช่องนี้นะครับ ตัวโน้ตอยู่คนละห้องกันก็จริงนะครับผมแต่ว่าอ่ามันไม่มีขีด ขั้นกลางนะครับมันไม่มีขีดแสดงว่า เราต้องเล่นให้ต่อเนื่องกันนะครับทั้ง สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับต้องเล่นให้ต่อเนื่องกัน อ่าเราจะฝึกเล่นให้ต่อเนื่องกันได้อย่างไรนะครับผมมีวิธีฝึกนะครับที่ผมใช้ อ่าสอนลูกศิษย์นะครับหลายๆคนนะครับก็ให้ฝึกสามตัวก่อนนะครับฝึกสามตัวก่อนเป็น ที่ซอนลาก่อนนะครับ อ่ะสามตัวให้คล่องก่อนที่ซอนลา แล้วเราค่อยอัพเวลขึ้นไปฮะ อ่ะเพิ่มเป็นห้าตัวครับที่ซอนลาที่ซอนนะครับ นะครับ ที่ซอนลาที่ซอนนะครับ พอห้าตัวคล่องแล้วก็เป็นเจ็ดตัวครับ ที่ซอนลาที่ซอนที่ลานะครับค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับ นะครับอ่า พอแบบนี้คล่องแล้วนะครับที่ซอนลาที่ซอนที่ลาซอนมีนะครับก็เพิ่มเข้ามา ที่ซอนลาที่ซอนที่ลาซอนมีเห็นไหมครับ ซอนมีนะครับ จะมีการ เคลื่อนของนิ้วแล้วนะครับ ที่ซอนลาที่ซอนที่ลา ซอนยังอยู่ที่เดิมอยู่นิ้วชี้ซอน มีครับตัวมีนี่เลื่อนแล้วมี นะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับก็ ค่อยเพิ่มเข้ามานะครับ ที่ซอนลาที่ซอนที่ลาซอนมีซอนมีนะครับ ตัวซอนนะครับจะเห็นว่าผมกำกับ นิ้ว นางให้นะครับก็คือเป็น นิ้วนางนะครับแทนตัว R นะครับผมนิ้ว R นะครับนิ้วนางนะครับ โอเค ที่ซอนลาที่ซอนที่ลาซอนมีซอนมี แบบนี้นะครับผมอ่า ทีนี้เราลองเล่น เป็นวรรคนะครับเป็นวรรคตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ที่ซอนที่ซอนลาที่ซอนที่ลาซอนมีซอนมีนะครับ นะนะครับ ที่ซอนที่ซอนลาที่ซอนที่ลาซอนมีซอนมีนะครับ นะครับการดีดก็จะเป็น ขึ้นลง ลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลงนะครับผม อ่ะ เราจะฝึกดีดขึ้นดีดลงก่อนก็ได้นะครับโดยการถอดตัวโน้ตออกนะครับเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ก็จะเป็น ขึ้นลงลงขึ้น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 ลงนะครับใส่โน้ตเข้าไปก็จะเป็น ที่ซอนที่ซอนลาที่ซอนที่ลาซอนมีซอนมี แบบนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองฝึก ใส่จังหวะแค่อ่ะท่อนนี้อ่ะไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมนับให้นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป อ่านะครับ ต้องเร็วนิดหนึ่งนะครับผม สอง สาม สี่ ไป อ่านะครับผม เดี๋ยวเพิ่มเบสเข้ามาด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป อ่านะครับผม ต่อไปนะครับ เราก็จะทบทวนมาตั้งแต่วรรคที่หนึ่งนะครับสาม นะครับ ถึงวรรคที่หกเลยนะครับผมอ่า เดี๋ยวผมนับให้เหมือนเดิมนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป อ่าโอเคนะครับผม อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มเอฟเฟกต์เสียงพิณเข้าไปด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป อ่าโอเคนะครับผม ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการเล่นพิณนะครับการไหลลูกน้อยนะครับแบบที่หนึ่งนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับสไตล์การสอนแบบนี้นะครับอ่า ทุกคนนะครับอ่า เข้าใจไหมอ่าเล่นตามได้ไหมนะครับก็สามารถคอมเมนต์อ่าพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจหนังสือรวมโน้ตพิณนะครับสนใจเรียนพิณออนไลน์กับผมแบบตัวต่อตัวนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า เก้า นะครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ